ภาพเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ใช่แค่ ข่าวการเสด็จเยือนต่างประเทศ แต่เป็นภาพที่ทำให้คนทั้งประเทศ รู้สึกได้ถึงความสง่างาม ความมั่นคง และความภาคภูมิใจในหัวใจลึกๆของตัวเอง อย่างการเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี ไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้ ก็เป็นหนึ่งในช่วงเวลานั้นค่ะ บรรยากาศตั้งแต่เริ่มออกเดินทาง มันมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูก เหมือนคนไทยจำนวนมากกำลังรอคอยภาพ พระราชินีผู้สง่างามที่สุด ปรากฏตัวบนเวทีระหว่างประเทศอีกครั้ง หลังจากที่เราคุ้นเคยกับพระสิริโฉมอันงดงาม ความเรียบร้อย และความมั่นใจที่พระองค์ทรงมีในทุกงานพระราชพิธีของไทย แต่พอเป็นการเสด็จไปต่างแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศใหญ่อย่างจีน มันก็ยิ่งทำให้คนเฝ้าติดตามรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษ และต้องบอกตรงๆเลยว่า ตอนเห็นพระองค์ในชุดไทยเต็มยศที่สนามบินจีน ฉันนี่ถึงกับอุทานในใจว่า โอ้โห สวยมาก แบบไม่ต้องพยายามอะไรเลย เห็นภาพครั้งแรกยังรู้สึกขนลุก เพราะความสง่าและออร่าของพระองค์มันชัดมากจริงๆ เป็นความสวยแบบไทยแท้ แต่ก็มีพลังที่ดูสากลและทันสมัยไปพร้อมกัน พระพักตร์ที่เรียบนิ่งแต่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน
การก้าวพระบาทที่มั่นคงในทุกย่างก้าว
ความสงบในแววพระเนตรคือสิ่งที่ทำให้ภาพของพระราชินีในครั้งนี้ ตราตรึงมากกว่าการเสด็จทั่วไป ราวกับว่าพระองค์ทรงรู้ดีว่า การเสด็จครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงพิธีการ แต่คือการสื่อสารภาพลักษณ์ของประเทศไทย ไปยังสายตานานาชาติ เมื่อขบวนรถพระที่นั่งเคลื่อนไปถึงหน้าศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง เสียงลมเย็นอ่อนๆพัดผ่านตรงลานกว้างขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองหลวงของจีน
พระราชินีเสด็จลงจากรถอย่างสง่างาม
ทรงเครื่องไทยชุดอมรินทร์สีเรียบหรู ลวดลายผ้าไหมไทยประณีตทุกตารางนิ้ว สวมพระกุณฑลและพระธรรมรงค์ที่รับกับโทนเครื่องทรงทั้งหมด ทำให้ภาพพระองค์ดูเด่นขึ้นมาโดยไม่ต้องใช้สีสันจัดจ้านเลยแม้แต่น้อย และฉันแอบสังเกตว่า เวลาพระองค์ทรงยืนเคียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระอิริยาบถของพระองค์จะดูมั่นคงขึ้นอีกเท่าตัว เหมือนเป็นพลังเสริมกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติ จนทำให้ทั้งสองพระองค์เป็นภาพที่สง่างามอย่างยิ่งในพิธีต้อนรับระดับผู้นำประเทศ พอพิธีต้อนรับเริ่มขึ้น ขบวนกองเกียรติยศเดินผ่าน ผู้บรรเลงเพลงชาติของทั้งสองประเทศดังขึ้น พระราชินีทรงยืนอย่างงดงาม เรียบร้อย และนิ่งสงบอย่างที่สุด จนแม้แต่ผู้สื่อข่าวต่างชาติ ยังต้องเอ่ยปากชื่นชมถึงความสง่างามและความสุขุมของพระองค์ อีกอย่างที่ฉันชอบมาก คือพระองค์ทรงยิ้มให้เด็กนักเรียนจีนที่มาโบกธงต้อนรับอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มของพระราชินีไม่ใช่ยิ้มแบบทางการอย่างเดียว แต่เป็นยิ้มที่อ่อนโยนแบบที่ทำให้เด็กกล้าสบตาและยิ้มตอบ ฉันเห็นแล้วรู้สึกว่าพระองค์เข้าถึงผู้คนได้ง่าย และพระองค์ก็คงตั้งใจให้เด็กๆรู้สึกอบอุ่นใจในวันสำคัญแบบนี้ จากนั้นเมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จเข้าสู่ภายในอาคารใหญ่ของศาลาประชาชน พระราชินีทรงเปลี่ยนบรรยากาศจากความเป็นกันเอง มาเป็นความสุขุมและสง่างามแบบราชสำนักอีกครั้ง ท่ามกลางผู้นำระดับสูงของจีน และเจ้าหน้าที่ผู้ล้อมรอบ สิ่งหนึ่งที่อยากเล่าแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังคือ เวลาเห็นพระราชินีทรงเดินอยู่ในสถานที่ใหญ่โตและเป็นทางการขนาดนั้น เราก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเป็นเราเองคงเกรงจนทำอะไรไม่ถูกแน่ๆ แต่พระองค์กลับทำให้บรรยากาศทั้งหมดดูงดงามและสมบูรณ์แบบอย่างไม่น่าเชื่อ แสดงให้เห็นถึงการทรงงานหนัก และการฝึกฝนบุคลิกภาพระดับสูงที่พระองค์มีมาตลอดหลายปี ในช่วงแรกของการเสด็จเยือน พระราชินีมีบทบาทสำคัญในการเจรจาเชิงวัฒนธรรม ระหว่างเจ้าหน้าที่จีนและฝ่ายไทย ทั้งเรื่องศิลปะวัฒนธรรม ผ้าไทย การท่องเที่ยว และกิจกรรมด้านสังคมต่างๆ พระองค์ใช้ภาษากายที่ชัดเจนและสุภาพ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เป็นภาพของผู้หญิงที่งดงามอยู่ในความสงบ และมั่นใจอยู่ในท่วงท่าเสมอ เรียกได้ว่า แค่วันแรกของการเสด็จ พระองค์ก็ได้เป็นที่สนใจของสื่อทั้งในจีนและต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อเข้าสู่วันที่ 2 ของการเสด็จเยือนอย่างเป็นทางการ บรรยากาศก็เริ่มเต็มไปด้วยภารกิจสำคัญที่มีความหมายมากขึ้น ทั้งการเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรม การเข้าร่วมประชุมผู้นำ
การพบปะกับเด็กนักเรียนและกลุ่มเยาวชน
รวมถึงการเสด็จร่วมงานเลี้ยงรัฐอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย เพราะทุกครั้งที่มีงานเลี้ยงระดับผู้นำโลก พระราชินีมักจะทรงเครื่องไทยที่งดงามจนเป็นกระแสอยู่เสมอ ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ พระองค์ทรงพระอาภรณ์ชุดไทยสีทองประกายอบอุ่น ผ้าไหมเนื้อละเอียดที่ทอด้วยลวดลายวิจิตรจนมองเห็นความประณีตแม้อยู่ห่างไกล เหมือนแสงจากไฟภายในห้องโถงใหญ่สะท้อนกับผืนผ้าอย่างพอดี ทำให้พระองค์ดูโดดเด่นท่ามกลางแขกนานาชาติจำนวนมาก ฉันจำได้ว่ามีหลายคนพูดตรงกันว่า พระราชินีไทยสวยที่สุดในงาน ซึ่งคำนี้ไม่ได้เกิดจากความลำเอียงของคนไทยอย่างเดียว แต่เกิดจากความจริงที่เห็นได้ชัด เพราะพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงหญิงงามธรรมดา แต่ทรงเป็นตัวแทนความงามแบบไทยที่ดูสง่างาม แฝงพลัง และมีความเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือ หนึ่งในช่วงที่งดงามที่สุด คือเวลาที่พระองค์ประทับนั่งเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างงานเลี้ยง พระองค์ทรงฟังผู้แทนจีนกล่าวสุนทรพจน์ด้วยสีหน้าที่ตั้งใจ สงบนิ่ง และแสดงความเคารพอย่างสูง ทุกสายตาที่มองพระองค์ในตอนนั้นจะเห็นได้ชัดว่า นี่คือราชินีที่คู่ควรกับเวทีระดับประเทศ หลังงานเลี้ยง พระราชินียังทรงพบกับผู้นำสตรีด้านการศึกษาและสังคมของจีน ทรงสนทนาเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงในสังคมยุคใหม่ การสร้างโอกาสทางการศึกษา และการส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรม ทรงยกย่องความสำคัญของการให้โอกาสเด็กผู้หญิง และทรงชื่นชมระบบการศึกษาของจีนในด้านที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ฉันชอบตรงที่พระองค์มีน้ำเสียงสุภาพแต่หนักแน่น เวลาพูดกับผู้หญิงและเยาวชน พระองค์ดูภูมิใจในความเป็นผู้หญิงไทย และทรงแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงสามารถมีบทบาททั้งในบ้าน ในสังคม และบนเวทีระหว่างประเทศได้ โดยไม่ต้องละทิ้งความงาม ความอ่อนโยน หรือเป็นตัวของตัวเองเลยแม้แต่น้อย ในกิจกรรมหนึ่ง พระองค์ทรงเยี่ยมชมงานแสดงวัฒนธรรมไทยที่จัดในกรุงปักกิ่ง ทรงทอดพระเนตรการรำไทยชุดต่างๆ การทอผ้าไหม และงานหัตถกรรมไทยที่นำมาแสดงให้ชาวจีนได้เห็น พระองค์ตรัสชื่นชมคนทำงานเบื้องหลังอย่างจริงใจ ทำให้บรรยากาศอบอุ่นมาก มีคนไทยหลายคนที่มีโอกาสถวายงานในจีนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะรู้สึกว่าพระราชินีทรงให้ความสำคัญกับพวกเขาจริงๆ และมีช่วงหนึ่งที่ฉันเห็นแล้วรู้สึกประทับใจมาก คือพระองค์ทรงก้มลงคุยกับเด็กผู้หญิงชาวจีนที่ยื่นดอกไม้ให้ พระองค์ทรงถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เรียนอยู่ชั้นไหน ชอบศิลปะไหม เด็กคนนั้นยิ้มก้องและตอบเสียงสั่นเพราะตื่นเต้น ฉันเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ภาพแบบนี้แหละ ที่ทำให้พระองค์ใกล้ชิดกับประชาชนได้อย่างแท้จริง นอกจากเรื่องความงามภายนอกแล้ว สิ่งที่ทำให้พระองค์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากสื่อจีน คือบุคลิกภาพที่ตรงเวลา เป๊ะทุกนาที ไม่โอ้อวด ไม่แสดงความเกรงเกินจำเป็น ทรงยิ้มในจังหวะที่เหมาะสม พูดในสิ่งที่ควรพูด และวางพระองค์อย่างพอดีเสมอ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเสด็จเยือน พระราชินีทรงร่วมในพิธีลงนามความร่วมมือเชิงวัฒนธรรมไทยจีน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการเยือนครั้งนี้ การลงนามดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ของการสานต่อความสัมพันธ์อันดีที่มีมายาวนานกว่า 50 ปี และในช่วงปิดท้ายก่อนเสด็จกลับ พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์ให้ประชาชนที่ยืนรอตลอดเส้นทาง ขณะประทับบนรถพระที่นั่ง ฉันเห็นหลายคนชูธงไทยจีนพร้อมกัน เป็นสัญลักษณ์ที่งดงามแบบไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้น สรุปแล้ว การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนของพระราชินีในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการปฏิบัติภารกิจทางการทูตตามกำหนดการ แต่เป็นการสื่อสารภาพลักษณ์ของความเป็นไทยออกไปยังสายตาของคนทั้งโลก ผ่านพระสิริรูปที่งามจับใจ พระอิริยาบถที่เรียบร้อย และบุคลิกภาพที่สง่างามแบบไม่ต้องเสแสร้ง พระองค์แสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงในฐานะพระราชินี สามารถเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความงาม วัฒนธรรม ความสงบ และพลังใจได้พร้อมกันในคนเดียว และภาพเหล่านี้จะถูกเก็บไว้ในความทรงจำของทั้งคนไทยและชาวจีนไปอีกนานมากค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ฉันรู้สึกว่าพระองค์ได้ทำให้เราภูมิใจในประเทศของเราอย่างที่สุด และเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกันค่ะ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลย หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ